สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่อง ธนาคารกับการกู้ยืมเงิน จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับหน่วยนี้เราจะมาเรียนรู้กันสองเรื่องหลักๆ คือ เรื่องธนาคารกับการกู้ยืมเงินนะคะ ธนาคาร ธนาคารหมายถึง สถาบันการเงินที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย ดำเนินงานเกี่ยวกับเงินตราและหลักทรัพย์ เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อการฝากถอน การกู้ยืมทางด้านธุรกิจสำหรับประชาชน บทบาทหน้าที่ของธนาคาร มีดังนี้ค่ะ บทบาทหน้าที่ข้อที่หนึ่ง รับฝากถอนเงิน จะทำหน้าที่ในการรับฝากถอนเงิน จากบุคคลทั่วไปและหน่วยงานต่างๆ โดยธนาคารที่สามารถรับฝากถอนเงินได้ ก็จะมีธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย เป็นต้น ซึ่งการฝากเงินนั้น เป็นการนำเงินไปฝากไว้ที่ธนาคาร เพื่อป้องกันการสูญหาย และได้ดอกเบี้ยจากการฝากเงินอีกด้วย การฝากเงินมีหลายประเภท ตามความต้องการของผู้ฝากดังนี้ หนึ่ง การฝากเงินประเภทออมทรัพย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การฝากเงินประเภทเผื่อเรียก เป็นการฝากเงินที่ไม่ได้กำหนดเวลาในการฝาก ผู้ฝากสามารถฝากหรือเบิกถอนเงินตอนไหนก็ได้ และจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ฝากไว้ สอง การฝากเงินประเภทฝากประจำ เป็นการฝากเงินที่กำหนดระยะเวลาในการฝาก ซึ่งธนาคารจะเป็นผู้กำหนดเอง เช่น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน เป็นต้น จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากที่สูงกว่าการฝากเงินประเภทอื่น แต่ไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ จนกว่าจะครบกำหนด สาม การฝากเงินประเภทกระแสรายวัน เป็นการฝากเงินที่ผู้ฝากสามารถเขียนเช็คให้กับผู้อื่นได้ โดยโอนเงินตามจำนวนที่ต้องการ แล้วคนที่ได้เช็คก็นำไปรับเงินที่ธนาคารได้เลย สำหรับการถอนเงินนั้น เป็นการถอนเงินที่เคยฝากไว้กับธนาคารออกมาใช้จ่าย โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เตรียมสมุดบัญชีเงินฝาก และบัตรประจำตัวประชาชนของตน สอง กรอกรายละเอียดลงในใบถอนเงิน เช่น ชื่อบัญชี เลขที่บัญชี จำนวนเงินที่ต้องการถอน เป็นต้น แล้วนำใบถอนเงินที่กรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว สมุดบัญชี และบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ทางธนาคาร สาม รับเงินตามจำนวนที่ถอน พร้อมบัตรประจำตัวประชาชน และสมุดบัญชีเงินฝากที่ลงรายการเพิ่มถอน เราควรตรวจสอบความถูกต้องจำนวนเงินในบัญชีก่อนออกจากธนาคาร บทบาทหน้าที่ข้อที่สอง ให้บุคคลหรือนิติบุคคลกู้ยืม ธนาคารจะนำเงินฝากไปให้กับบุคคลหรือนิติบุคคล ที่มีความต้องการจะกู้ยืมเงินเพื่อไปลงทุน โดยธนาคารจะพิจารณาความเหมาะสมของผู้กู้ยืม จากนั้นจะอนุมัติวงเงินตามที่ต้องการ ผู้ที่กู้ยืมเงินจากธนาคารจะต้องชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยตามที่ธนาคารกำหนด บทบาทหน้าที่ข้อที่สาม รับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ธนาคารมีบทบาทในการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศให้เป็นเงินไทย รวมถึงการนำเงินบาทไทยไปแลกเป็นเงินตราต่างประเทศ โดยขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนของประเทศนั้นด้วย บทบาทหน้าที่ข้อที่สี่ ทำธุรกรรมการเงินในด้านต่างๆ มีหน้าที่ในการทำธุรกรรมการเงินในด้านต่างๆให้กับลูกค้า เช่น การให้บริการบัตรเครดิต เครื่องรับจ่ายเงินอัตโนมัติ เอ ที เอ็ม เป็นต้น บทบาทหน้าที่ข้อที่ห้า เป็นบริการในด้านอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันธนาคารมีหน้าที่ให้บริการด้านอื่นๆแก่ลูกค้ามากมาย เช่น จ่ายค่าน้ำประปา ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นต้น บริการเหล่านี้ช่วยให้ผู้ที่มาใช้บริการกับธนาคารสะดวกสบายและมีความรวดเร็วมากขึ้น ธนาคารเป็นสถาบันการเงินที่เป็นแหล่งเงินทุนที่สำคัญ ช่วยเก็บรักษาเงินหรือสิ่งของที่มีค่าให้ปลอดภัย การฝากเงินกับธนาคารก็ทำให้เราได้ดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นแหล่งกู้ยืมเงินที่สำคัญต่อระบบเศรษฐกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของธนาคารไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการกู้ยืมเงินกันต่อเลยค่ะ การกู้ยืมเงิน การกู้ยืมเงินหมายถึง ผู้กู้ต้องการยืมเงินจำนวนหนึ่งจากผู้ให้กู้ โดยผู้ให้กู้ยอมให้ยืมเงินตามที่ผู้กู้ต้องการ ซึ่งมีการกำหนดเวลาที่จะต้องนำเงินมาใช้คืน การกู้ยืมเงินจะถือว่าสมบูรณ์ เมื่อผู้ให้กู้มอบเงินให้กับผู้กู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเภทของการกู้ยืมเงินมีอยู่สองประเภทดังนี้ หนึ่ง การกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินทุนในระบบ เป็นการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินที่เป็นที่ยอมรับและถูกต้องตามกฎหมาย เช่น ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ สหกรณ์ บริษัท โรงรับจำนำเป็นต้น สอง การกู้ยืมเงินจากแหล่งเงินทุนนอกระบบ เป็นการกู้ยืมเงินจากแหล่งการเงินหรือบุคคลที่ไม่ได้รับรองทางกฎหมาย เช่น การกู้ยืมเงินจากเพื่อน ญาติพี่น้อง การเล่นแชร์ เป็นต้น การคิดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืม กฎหมายได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยกู้ยืมไว้ว่า ผู้ให้กู้สามารถคิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินที่ให้กู้ ได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี หรือในอัตรา หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือน หากคิดอัตราดอกเบี้ยสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ถือว่าดอกเบี้ยเหล่านั้นเป็นโมฆะ ไม่สามารถบังคับเรียกเก็บจากผู้กู้ได้ ผลดีของการกู้ยืมเงิน ทั้งในระบบและนอกระบบ หนึ่ง ช่วยให้ระบบเศรษฐกิจดีขึ้น มีการบริโภคสินค้าและบริการที่สูงขึ้น สอง ช่วยให้การลงทุนในกิจการหรือธุรกิจต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น มีเงินทุนหมุนเวียนตลอดเวลา เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้น ส่งเสริมรายได้ให้กับประชาชน สาม มีส่วนร่วมส่งเสริมในคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้น เช่น นักเรียนที่มีฐานะไม่ดี สามารถกู้เงินกับกองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษา นำเงินไปเป็นทุนการศึกษาได้ พ่อค้าแม่ค้า กู้ยืมเงินไปลงทุนในกิจการต่างๆของตน ประชาชน กู้ยืมเงินไปซื้อที่อยู่อาศัย เป็นต้น ผลเสียของการกู้ยืมเงิน ทั้งในระบบและนอกระบบ หนึ่ง ผู้กู้ต้องเสียดอกเบี้ยที่สูงแก่ผู้ให้กู้ ทำให้ต้องหาเงินมาใช้หนี้ทั้งต้นทั้งดอก เกิดเป็นภาระให้กับตนเองและครอบครัว สอง เมื่อผู้กู้กู้เงินมาได้จำนวนมาก ก็จะขาดการวางแผนในการใช้เงิน ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ซื้อของที่ไม่จำเป็น ก่อเป็นหนี้ระยะยาว ทำให้บางคนไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด จนถูกฟ้องร้องให้ชำระหนี้สิน เสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงอีกด้วย ค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้เรื่องธนาคารกับการกู้ยืมเงิน ก็ได้จบลงไปแล้ว ทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปค่ะ